ข้าราชการน้ำดีที่ปฏิบัติหน้าที่ได้น่ายกย่อง นายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ต้องบอกเลยว่า รองผู้ว่าท่านนี้เป็นข้าราชการน้ำดี ที่มีอนาคตไกล ที่ผ่านมาการทำหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้ว่า รองวรวิทย์ ท่านทำหน้าที่ได้ดีน่ายกย่อง ไม่ว่าจะบุกน้ำลุยไฟ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอไหน จะทุรกันดารมากแค่ไหน ท่านรองวรวิทย์ไม่เคยหวั่น ท่านเดินหน้าทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ทุกเม็ดงาน ได้ทำหน้าที่อย่างดียิ่ง อีกทั้งท่านรองวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ ท่านก็มีหัวใจที่ไม่แตกต่างไปจากผู้ว่าประจน ด้วยมีความรักความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชน หน้าที่ทุกหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ท่านรองวรวิทย์ล้วนแต่ทำด้วยใจทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน หรือเรื่องอื่นๆ ท่านรองวรวิทย์ทำได้ทุกเรื่อง เพราะด้วยมีความเป็นห่วงเป็นใยต่อพี่น้องประชาชนเป็นทุนอยู่แล้ว ท่านรองวรวิทย์บอกว่า ต่อให้ทำหน้าที่หนักกว่านี้ ก็ไม่ถอย มีแต่จะเดินหน้าทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าประจน ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชา นี่คือนายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ข้าราชการน้ำดีของกระทรวงมหาดไทยที่ไม่เคยหนีปัญหา มีแต่เดินหน้าลุยแก้ปัญหาทุกรูปแบบ สินชัย ภัทรธนาพร เรียบเรียง วลิศราทินนา นิว ยี่สิบสี่ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน